สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคมในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยลุมพินีนะครับเป็นศึกมวยวันลุมพินีนะครับคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่คีสูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้มีหลายคู่หลายรายการด้วยกันนะครับไฮไลท์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับเกาโซเซเรียอาที่อิตาลีค่ำคืนนี้จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับจะเปิดสนามกับซานซิโร่รับมือกับด้านของทางโบโลญญานะครับซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์สองช่วงด้วยกันช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกวันลุมพินีช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับเมื่อท่านเข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่ Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีรายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันรวมถึงข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับ อ่ะเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกวันลุมพินีกันเลยนะครับในด้านของมวยวันนี้นะครับผมก็จะคัดให้ในด้านของค่ำคืนนี้กับในด้านของมวยวันนี้นะครับในด้านของมวยวันนี้นะครับในด้านของ ตัวแรกนะครับที่ผมเมธานะครับชื่นชอบครับในด้านของวันนี้นะครับในด้านของวันนี้นะจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางเจ้าครับนิติกรนะครับ เจ พี Power ครับเจอกับทางก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้นะครับมวยคู่นี้ผมชอบในด้านของทางเจ้านะครับ ก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้นะครับคู่ที่สองนะครับโกโก้มรัตนบัณฑิตนะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าเจริญพรนะครับ ทีเครีมวยไทยครับมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าเจริญพรนะครับและคู่ต่อมาครับในด้านของวันนี้นะครับศักดิ์ศรีนะครับซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับวันนี้ก็จะเจอกับทางเจ้าครับกายสิทธิ์นะครับปอประจักษ์ศรีมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าครับศักดิ์ศรีนะครับและคู่ต่อมานะครับประตักนินนะครับ วันนี้เจอกับทางเจ้าสิงห์ธนวัฒน์ครับมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าประตักนินซินบีมวยไทยและคู่ต่อมาครับจูเลียนแฟร์แท็กเจอกับทางเจ้าเวโรมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้านะครับจูเลียนนะครับและคู่ต่อมานะครับในด้านของวันนี้อันวราจอมนะครับอาร์ดินอฟวันนี้เจอกับทางเจ้าครับเด็ดดวงเล็กนะครับวันของโฮมมวยคู่นี้ผมชอบในด้านของทางเจ้านะครับ อันวาจามครับกับไปด้านของมวยวันนี้ครับก็คัดให้ด้านของวันนี้นะครับตัวนี้ทราบอีกครั้งกับมวยรักมวยชอบตัวแรกด้านของวันนี้ครับผมชอบในด้านของทางเจ้านะครับก้องบุรพาทิพท่าไม้คู่ที่สองครับผมชอบทางเจ้าเจริญพรนะครับคู่ที่สามครับผมชอบในด้านของทางเจ้าครับศักดิ์ศรีนะครับคู่ที่สี่ผมชอบในด้านของทางเจ้านะครับประตักนินนะครับคู่ที่ห้าครับผมชอบในด้านของทางเจ้าจูเรียนและคู่ที่หกผมชอบทางเจ้าอันวรจอมนะครับวันนี้ก็คัดให้ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองค่ำคืนนี้นะครับหกคู่กับไปด้านของศึกวันลุมพินีนะครับในด้านของวันนี้ก็จบลงที่นี้กับไปด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกวันลุมพินีโดยช่วงที่สองนะครับฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับหลายๆท่านที่ต้องการนะครับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองลายเสียงมวยนะครับสามารถสมัครกันเข้ามาได้กับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับสำหรับวันนี้นะครับเจอกันประมาณนี้เดี๋ยวช่วงที่สองฟุตบอลต่างประเทศนะครับเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ